สวัสดีครับ พี่น้องอ่ะหมู่เฮาสายคาทุกคนทุกท่าน เอาหยังมากิ๋นแลงเยะไปตวยคาไปตวยวันนี้ ผมจะมาเยะเมนูคั่วเขียดครับผมบ่แม่นคั่วแค่เขียดนะครับคั่วเขียดบ่ได้เนาะสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับ วัตถุดิบหลักของเฮาก็คือน้องนางบ้านนานะฮะเขียดเนาะเขียดผมก็ซื้อมาครับ ใส่แล้วก็ทำความสะอาดละเอาไว้เรียบร้อยมาน้ำสมุนไพรครับผมมาเครื่องใส่คั่วเขียดสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็จะมีผักละครับบะเขือแจ้นะฮะไผมีเห็ดลมแห้งเห็ดลมแก่ก็เอามาใส่ได้เนอะแต่ว่าวันนี้ผมบ่มีครับ ผมใส่แค่ดอกงิ้วเนาะหอมแดงเขาใส่ตอนที่เขาแกงสุกเนาะหวานสุดยอดครับนี่ใส่หอมแดงแล้วก็ใบหอมแย่ครับ <laughs> สุมาไพเนาะอันนี้เก็บมาแล้วใส่ตู้เย็นแล้วไว้ครับมันเหี่ยวไปหน่อยเนาะอันนี้เด็ดมาใหม่ครับมันมีเก้าเดียวเนาะใส่หอมแย่ด้วยสุดยอดครับเมนูนี้ต่อไปก็เป็นเครื่องแกงครับพริกแห้งหอมแดงหอมเตียมข่าจักไคร้ขมิ้นนะฮะเครื่องเทศเหนือเม็ดหอมป้อมบะแลบะแควนครับใส่กะปิแกงเหียน้อยเกลือผงปรุงรสแล้วก็ชูรสครับเอาเขียดมาลาบเลยครับเขียดก็เหลือขาอุ้ยอี้ไว้นะครับบ่ต้องลาบเนาะลาบกับตัวกับแข้งกับขามันครับขาอุ้ยที่กกไว้เขียดที่ลาบเรียบร้อยนะฮะเครื่องแกงที่ผมแนะนำไว้เอาใส่ลงในครกพร้อมกันแล้วนะฮะตำให้แล้วเลยเนาะใส่น้ำมันพืชลงในหม้อขางตั้งไฟให้ร้อนนะฮะเครื่องพริกที่เราตำไว้เอาลงไปคั่วเลยครับเครื่องพริกแห้งหอมดีแล้วก็เขียดที่ลาบไว้เนาะขาอุ้ยเนาะคั่วให้เข้ากันเลยครับจากนั้นใส่ดอกงิ้วครับมะเขือแจ้แต้วน้ำล้างครกเนี่ยสักหน่อยเนาะล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่ละครับอ่าเอาหยังมากินแลงเนี้ยไปตัวขาไปตัวก็แหมจักโบกครับระวังล้อเนาะคั่วมาจนมะเขือแจ้สุกแล้วเนาะผักละครับนี่สุดยอดแห่งความหอมใส่ลงไปเลยครับพี่น้องอ่ะ <laughs> ใส่ผักละลงไปแล้วหอมขนาดครับทุกอย่างได้ตีแล้วหอมสุดยอดแล้วเนาะหอมแดงซอยเติมไปนะครับเพิ่มความหอมและความหวานแล้วก็ใบหอมแย่ครับอันนี้สุดยอดแห่งความหอมนะครับใส่ลงไปตัวเนาะอืมจะมีอย่างหอมกว่านี้แหมก็ครับพี่น้องนะโอ้โหดู ก่อนจะจิ้มก็จักเข้าลงเหี่ยสักโบกครับ น้ำสมุนไพร อ่า มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มคั่วเขียดสูตรอย่างมากินแลงกับผมครับ อืม มาฮะ อื้อหือพี่น้องครับสุดยอดครับผมเข้มข้นหอมผักละ อืมเหมาะ กับผักเผ็ดครับ ยอดปั้นเขาเป็นแบนกุ้ยไปครับ เต็มกำเต็มมือเนาะ กับหอมแดงครับ หอม เบิ้งครับ พอครับขาอุ้ยขาอุ้ยยังมีอยู่นะครับ กรอบครับกรอบแกรบกรอบแกรบ ขาอุ้ยเขียดนะครับเนาะเหมาะ เอาละครับผมหูจะอธิบายอะไรเนาะ คอเขียดสูงอย่างกินแล้วเนี่ยเด็ดสุดยอดหากพี่น้องอาชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอาอย่างมากินแลงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้ครับ ไปกินต่อแล้วครับนี่สุดยอด